วิทยาสัประยุทธ์กับภารกิจสุดท้าทายของพวกเขา ทีมใดจะสามารถคว้าแชมป์ระดับประเทศไปได้ ระหว่างศรีกนวลวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่น และทีมดาราสมุทรจากจังหวัดชลบุรี พบกับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ที่คุณจะไม่มีวันลืม ใช้ลมชกมวย
สัประยุทธ์ครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหเข็นด้านข้างแล้วนะครับเริ่มเข็นด้านข้างแล้วนะครับเข้าด้านข้างนะฮะเกิดอะไรขึ้น ศรีกนวลศรีกนวลแก้เกมแก้เกม
มาร่วมให้กำลังใจกับพวกเขาให้เป็นสุดยอดแชมป์ของประเทศไทยไปให้ได้ เพื่อรับทุนการศึกษามูลค่า สามแสน บาท และการได้ไปศึกษาดูงานณไซมิวเซียมกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร พร้อมกับที่สุดแห่งความภาคภูมิใจถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทีมใดจะได้รับเกียรติสูงสุดของชีวิตนี้ไปครองได้สำเร็จ วิทยะสัประยุทธ์ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ